Hello everyone, สวัสดีค่ะ This is Joy Journey Channel, and today I'm gonna show you how to cut the watermelon in the nice style, and I will remove all the seeds. It's very good for a party. And this is watermelon, and what you need is a long knife and the smaller knife for carving. I have a special kind of it, but you can use a normal one in the department store. It's like a little bit curvy, but mine is for a professional one. Okay, let's have a look. เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะผ่าแตงโมโดยที่เอาเม็ดออก
First of all, we use the long knife to cut the watermelon in the middle into two parts, top and the bottom. Then we slice the watermelon. Thickness is about 2-3 centimeters. It's easy. I think you can guess how to do from seeing this. มันง่ายมากนะคะ แค่เห็นภาพก็คงจะเดากันออกแล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไง
แล้วก็อย่างนี้นะคะ ผ่าเป็นแว่นๆ แต่จะเป็นแว่นใหญ่
ตอนแรกเราหั่นครึ่งแตงโมเป็น2ส่วนนะคะ หัวกับท้ายเสร็จแล้วเราก็เอามาทำเป็นแว่นๆแบบเนี้ยหนาประมาณชิ้นละ 2-3 เซนนะคะ แล้วแต่ขนาดแตงโมค่ะ เมล็ดแตงโมมันจะมีการเรียงตัวเป็นรูปแบบของมันนะคะ
อย่างนี้ใช่ไหม
The watermelon seeds lie in pattern. เปลี่ยนมีดเป็นอันเล็กนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำรูปหัวใจกันเลย โดยที่มันจะเป็นการเอาเม็ดออกไปเลยด้วยนะคะ We use the carving knife to make a heart shape while removing the seeds. เอาเมล็ดออกให้หมดนะคะ จะได้หัวใจหลายดวงเลยค่ะ Remove all the seeds using the same way. I think the bad point of fruit carving is wastage of fruits. ข้อเสียของการแกะสลักเนี่ยก็คือเราต้องเสียตัวเนื้อผลไม้ไปเยอะเหมือนกันนะคะ
น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก
Look cute, don't you think? แกะเปลือกออกนะคะ Remove the outer part and it's done.
นี่เสร็จแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนี่ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออาจจะเปลืองจานนิดหน่อยเพราะว่ามันแบนกินที่นะคะ แล้วก็อาจจะต้องเสียส่วนหัวกับส่วนท้าย เพราะว่ามันก็จะตัดเป็นวงยากใช่ไหมคะ We have to waste the head and the bottom part of it because it's cannot make a shape like this.
ทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ You can cut it into small pieces.
จอยก็ยังไม่เคยเห็นใครทำวิธีนี้ใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดว่ามีแล้วก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ช่วยแนะนำกันเข้ามาหน่อยนะคะ แต่ว่าจอยเห็นวิธีนี้ในหนังสือประมาณว่าขวัญเรือนสกุลไทยอะไรเงี้ยประมาณ 30-40 ปีก่อนได้อะแล้วจอยก็ลองมาทำดูนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำบ่อยนะ มันน่ารักดี คือในหนังสือเนี่ยมันจะออกเป็นแบบ เหมือนลายขดๆลายไทยมากกว่านี้ แต่ว่าจอยอ่ะ ก็ทำเป็นหัวใจนะ คือแตงโมสมัยก่อนมันใหญ่กว่านี้ เคยเห็นไหมแตงโมแบบลูกใหญ่ๆกลมๆแบบนี้มันก็จะเป็นแบบรีๆเล็กๆนะเนาะ มันก็อาจจะต้องทำสเกลเล็กขึ้นมาหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวน subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ